สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพามาดูวิธีสมัครสินเชื่อ พอสมิท นะครับ พอสมิท <laughs> อ่านออกไหมเนี่ยอ่านถูกไหมวงเงินสูงสุดถึง 300,000 บาทนะฮะแล้วก็ผ่อนขั้นต่ำอยู่ที่ 300 สามารถอนุมัติวงเงินได้ใน 1 ชั่วโมงนะมาดูกันนะทุกคนว่ามันมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับจะพาไปดูนะโอเคถ้าพร้อมแล้วไป สำหรับ พอสมิท นะครับอันนี้ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือว่าไม่ต้องใช้ผู้ค้ำประกันเลยแล้วก็สามารถกู้เพิ่มได้ถ้ายังไม่ได้ปิดบัญชีกับ พอสมิท นะครับแล้วก็สามารถปิดบัญชีก่อนกำหนดได้ไม่ต้องเสียค่ายกเลิกสัญญาสินเชื่อหลายๆตัวเนี่ยเราต้องเสียค่ายกเลิกสัญญานะเพราะว่ามันมีในส่วนของดอกเบี้ยใช่ไหมแต่ตัว พอสมิท เนี่ยไม่ต้องนะนี่ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับอันต่อมาวงเงินสินเชื่อนะว่ามันเป็นให้เท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่เงินเดือนไม่ถึง 30,000 บาทต่อเดือนนะจะได้รับวงเงินอนุมัติสูงสุดถึง 1.5 เท่าของรายได้เช่นคุณมีรายได้ 20,000 นะก็จะได้วงเงินประมาณนะครับประมาณ 30,000 บาทนะครับแล้วก็ต้องมีสินเชื่อที่ไปเบิกที่อื่นนะไม่เกิน 3 สถาบันด้วยนะครับรวมไปถึงถ้ามีรายได้มากกว่า 30,000 ขึ้นไปสามารถอนุมัติวงเงินได้สูงสุดถึง 5 เท่าแต่ว่าไม่เกิน 300,000 บาทก็ถ้าสมมุติเงินเดือน 40,000 ก็คูณ 5 เข้าไปมัน4 5 20ใช่ไหม 200,000 นะอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิน 300,000 ก็จะได้ลิมิตอยู่ที่ไม่เกิน 300,000 บาทนั่นเอง ต่อมาคุณสมบัติสำหรับผู้ที่ขอสินเชื่อได้นะครับอายุ 20 ปีขึ้นไปแต่ว่าไม่เกิน 64 ปีมีสัญชาติไทยรายได้ขั้นต่ำต่อเดือนนะทุกคนอยู่ที่ขั้นต่ำ 8,000 บาทถึงจะยื่นได้นะแล้วก็ถ้าเป็นพนักงานประจำเนี่ยก็มีอายุงาน 1 เดือนขึ้นไปส่วนถ้าเป็นพนักงานรายวันหรือว่าสัญญาจ้างเนี่ยก็ต้อง มีอายุงาน 6 เดือนขึ้นไปนะครับแล้วก็อยู่ในเขตพื้นที่ที่ให้บริการของ พอสมิท รวมไปถึงมีเบอร์โทรศัพท์มีโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติของผู้สมัครสินเชื่อได้นะครับผม อันต่อมาเอกสารที่ใช้ครับมี 2 อย่างด้วยกันก็คือบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงเนาะแล้วก็สลิปเงินเดือนนะที่อายุไม่เกิน 60 วันก็สามารถขอสลิปเงินเดือนแล้วก็มีบัตรประชาชนก็สามารถสมัครสินเชื่อ พอสมิท ได้เลยนะทุกคนแล้วก็วิธีการในการยื่นชำระนะว่าไอ้ขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับก็คือ 3% เอาแค่ 3% ของยอดคงเหลือแต่ว่าขั้นต่ำเนี่ยก็ต้องไม่ต่ำกว่า300 บาทสมมุติคุณเหลือยอดคงเหลืออยู่ที่ 1,000 ใช่ไหม500แล้วกันสมมุติยอดคงเหลืออยู่ที่500ขั้นต่ำมันจะเป็น150แต่ว่ามันไม่ได้มันต้องต่ำไม่ต่ำกว่า300เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติยอดคงเหลือ500ขั้นต่ำที่ต้องจ่ายรายเดือนก็คือ300 บาทนะแต่ถ้ามากกว่านั้นน่ะก็อยู่ที่ 3% นั้นดังนั้นผ่อนขั้นต่ำนะต่ำสุดๆเลยก็คืออยู่ที่เดือนละ300 บาทนั่นเอง สำหรับวิธีการสมัครเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สมัครเอาไว้ให้นะครับของ พอสมิท มันก็จะไปกรอกแบบออนไลน์เข้าไปเลยใส่ชื่อใส่นามสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือวันเกิดที่อยู่นะอาชีพแล้วก็ระยะเวลาการทำงานกับรายได้ ตรงนี้พอเรากรอกเข้าไปแล้วก็รอเจ้าหน้าที่เขาติดต่อกลับมาเพื่อยื่นเอกสารต่อไปนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของสินเชื่อ พรอมิส นะครับเผื่อใครกำลังหาสินเชื่อหรือว่าเงินกู้นะครับก็สามารถไปลองดูกันได้นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะจบประมาณนี้นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่องด้วยนะครับสวัสดีครับ